เสียมครับ เสียม ปลาเสียม ปั๊บ น่า น้องเสียม เอ้ย เอ้ย ใจเย็น หนู เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ตอนแลงได้ปลานางสี่ตัว แล้วก็ตอนคืนมายามตอนคืนปลานางหนึ่ง ปลาเสียมสาม บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ เสียมอีกแล้วครับ เสียมอีกแล้ว เสียมใหญ่อีกแล้ว บึ๊บ น่ะ ตัว สวยๆ ได้ถึงโลพอดี ได้อีก เมื่อคืนได้สี่ โอ้ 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 เนี่ยก็ได้ เอ้า โอเค ปลาเสียม ปลาเสียม เลยครับ ปลาดุก ปลาดุกน้อย นะครับ ปลาหยังดึง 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 ปลาหยังดึงวะ หาแนวตักก่อนครับ แนวตัก แนวตักก่อน เนี่ย ปลาอะไร ปลาอะไร คือดึงเพีย เพียจม โอ้ กดใหญ่ กดใหญ่ โอ้ กดใหญ่ โอ้ โอ้ กดใหญ่ครับ กดใหญ่ เกาะนิดเดียว เดี๋ยวหัก เงี่ยงออกก่อนครับ อ๋อ ใหญ่กดใหญ่ คืนก็ได้ปลาค่ออยู่หม่องนี้ครับ คืนปลาค่อ ปลาช่อน ไปยังครับพุ่น พุ่น ดึงยิบยิบยิบอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขาด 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 ปลากดเดี๋ยววะนี่ เอาก่อน เอาก่อน ปลากดแน่เลย ดึงยังสิ ใส่เหยื่อปลาดุกไว้เลยครับ หม่องนี้ สามสี่หลัง ปลาเข็งหมดครับ ปลาดุกน้อย ปลาหยัง ปลาหยัง ปลาค่อบ่แม่นนะ ปลาดุกนะ ปลาดุก โอ้ ปลากดครับ อาจจะปลากดนะ ดึงนี่สิ กดใหญ่อีกแล้วครับท่าน โอ้ นำปลาดุกเลย นำปลาดุกน้อยเลย เกือบหลุด หักเงี่ยงกันครับ เอ๊ะ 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 สวิง สวิงข่อย ห่วย เอาไปเอามาเกือบโลเด้นี่ ปลากดนี่ สามโตนี่ ดุกน้อยครับ นี่ครับ เทือนปลาเข็งหมดครับ ปลาเข็งปลาอีเดือนหมด ไว้เสียปลาดุกไว้ เพื่อมันกิน กดตัวหนึ่งครับ อย่าละ อย่าละปลาเข็ง <laughs> ใส่ตื้นๆ ครับ พอแข็งอะแข็ง ตอนเช้ากลับมายามเบ็ดคือเก่าครับ เช้าๆ นะครับ เยสออก ใส่ไว้สองเพียก สามเพียกครับ
โลละพุ้นละ 10 ขีด
เออ กดเสียม
เออ โล 10 ขีดตัวพี่
จะเอาบ่ปลานางบ่ ปลาเสียมก็ได้เลยล่ะ
บ่ เอาแต่ปลาเสียม
เอาปลานางออก เอาปลานางออกนั่น มึงนั่นน่ะ เอา
ปลาเสียม
เออ
เอาถุงมาไป ไงโล เอาถุงให้ของสาวอันมา
นี่